ราศีกันย์ ข่าวดีต้อนรับเดือนสิงหาคม ดวงทั้งเฮงดวงทั้งปังตั้งแต่ต้นเดือน สามเรื่องดีๆรอท่านอยู่ สวัสดีชาวราศีกันย์ทุกท่านนะครับสำหรับเกณฑ์ดวงชะตาของชาวราศีกันย์ในช่วงเดือนสิงหาคม ดวงชะตาของท่านนั้นถือว่าหากเข้าสู่เดือนสิงหาคมแล้วดวงชะตาของท่านนั้นจะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีหรือที่เราเรียกกันว่าดวงขึ้น ดวงชะตาของชาวราศีกันย์ในช่วงถัดจากนี้ในช่วงเดือนสิงหาคมถือว่าเป็นเดือนที่ดีเป็นเดือนที่อะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างค่อนข้างที่จะเข้ารูปเข้ารอยเป็นไปตามอย่างที่ใจท่านนึกคิด สำหรับดวงชะตาของชาวราศีกันนั้นได้รับอิทธิพลจากดาวใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นดาวศุกร์ที่ย้ายโคจรเข้าสู่ราศีสิงห์ในวันที่สองสิงหาคม ดาวพระเกตย้ายเข้าสู่ราศีธนูในวันที่สิบสามสิงหาคม ดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์ในวันที่สิบเจ็ดสิงหาคม ดาวอังคารย้ายเข้าสู่ราศีมิถุนในวันที่ยี่สิบหกสิงหาคม และดาวศุกร์จะย้ายเป็นครั้งที่สองภายในเดือนสิงหาคมนั้น ย้ายจากราศีสิงห์เข้าสู่ราศีกัน ซึ่งถือว่าดาวใหญ่ทั้งหมดนี้มีอิทธิพลต่อดวงชะตาของชาวราศีกันย์อย่างมาก สำหรับทิศทางเกณฑ์ดวงของท่านนั้นท่านจะพบเจอกับเรื่องราวดีๆต้องบอกว่าภายในเดือนสิงหาคมนี้ถือว่าเป็นเรื่องบิ๊กเซอร์ไพรส์ก็ไม่ผิดนัก บิ๊กเซอร์ไพรส์เรื่องแรกที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีกันย์นั่นก็คือ ชาวราศีกันย์ท่านจะได้รับข่าวดีจากคนไกล สำหรับในข้อนี้ชาวราศีกันย์ไม่ว่าจะด้วยเรื่องงานเรื่องเงินหรือแม้แต่การใช้ชีวิตประจำวัน ท่านจะได้รับข่าวดีหรือมีการแก้ไขปัญหาต่างๆจากคนที่อยู่ไกล หากพูดถึงเรื่องงานเรื่องเงินหรือการใช้ชีวิตประจำวันนั้นหากจะพูดถึงเรื่องงานเป็นลำดับแรก ชาวราศีกันย์ท่านจะได้รับความช่วยเหลือจากคนที่อยู่ไกลไม่ว่าจะเป็นญาติหรือแม้แต่คนรู้จักเพื่อนฝูง จะเข้ามาช่วยเหลือท่านจะเข้ามาชักชวนท่านไปลงทุนต่างๆหรือแม้แต่จะนำพาท่านนั้นให้ไปได้ทำงานหรือแม้แต่จะเข้ามาช่วยเหลือท่านในยามที่ท่านติดขัดไม่ว่าจะด้วยการติดต่อประสานงานหรือแม้แต่เรื่องคดีความต่างๆท่านก็จะได้รับการช่วยเหลือจากคนที่อยู่ไกลเป็นเรื่องเงินเงินทองทองชาวราศีกันย์ท่านอาจจะมีช่วงเวลาหนึ่งที่ติดขัดมีช่วงเวลาที่เงินท่านสะดุดได้ ท่านก็จะได้รับการช่วยเหลือจากคนที่อยู่ห่างไกล คนที่อยู่ห่างไกลในช่วงเดือนสิงหาคมนั้น จะกลับเข้ามามีบทบาทในชีวิตท่านอีกครั้ง ทุกอย่างที่เข้ามานั้นค่อนข้างที่จะเข้ามาช่วยท่าน มากกว่าที่จะเข้ามาเอารัดเอาเปรียบ ก็มีเกณฑ์ที่ท่านนั้นจะได้ผลประโยชน์จากคนที่อยู่ไกลที่จะเข้ามาช่วยเหลือ หรือแม้การที่ท่านนั้นต้องอาศัยลายเซ็นของคนอื่น ลายเซ็นของบุคคลที่อยู่ไกล ไม่ว่าจะเป็นเครือญาติก็ดี หรือแม้แต่คนใกล้ตัวเพื่อนก็ดี ก็มีเกณฑ์ที่เขาเหล่านั้นจะกลับมาช่วยเหลือท่าน ไม่ว่าท่านจะต้องการลายเซ็นของบุคคลใด ก็มีเกณฑ์ที่ท่านนั้นจะได้ลายเซ็นของบุคคลนั้นๆ ก็ถือว่าไม่เกิดอุปสรรคทุกอย่างจะราบรื่น ปัญหาอะไรที่ติดขัดหรือเป็นอุปสรรค ท่านก็จะได้คนไกลเข้ามาช่วยเหลือเข้ามาเป็นคนกลาง คอยแก้ไขปัญหาต่างๆ คอยช่วยเหลือท่านในรูปแบบต่างๆ ในช่วงต่อจากนี้ไปชาวราศีกันท่านจะได้คนไกลเข้ามาช่วยเหลือท่านแทบจะทุกเรื่อง บิ๊กเซอร์ไพรส์เรื่องที่สองที่ชาวราศีกันมีเกณฑ์จะพบเจอนั่นก็คือ ในช่วงเดือนสิงหาคม ชาวราศีกันท่านมีเกณฑ์ได้ลุ้นโชคใหญ่ โชคใหญ่จะวิ่งเข้าหาท่าน สำหรับในข้อนี้ดวงชะตาของชาวราศีกันหากเข้าสู่ช่วงเดือนสิงหาคมอย่างเต็มตัวแล้ว ดวงชะตาของชาวราศีกันต้องบอกว่า ดวงชะตาด้านโชคลาภของท่านนั้น พุ่งแรงกลับมายืนหนึ่งได้อย่างแน่นอน ดวงชะตาของท่านในตอนนี้ ดวงของท่านค่อนข้างที่จะถูกโฉลกกับเจ้าที่เจ้าทางที่ท่านอยู่อาศัยในบ้านของท่าน หรือแม้แต่เจ้าที่เจ้าทางในสถานที่ทำงาน แต่สิ่งที่ท่านอย่ามองข้ามก็คือของใช้ที่ท่านใช้เป็นประจำ ไม่ว่าจะเป็นยานพาหนะต่างๆ หรือแม้แต่สิ่งของจำนวนชิ้นของขวัญพิเศษต่างๆ มีเกณฑ์ที่จะนำพาให้ท่านพบเจอกับโชคลาภได้ หากจะพูดถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพระภูมิเจ้าที่ศาลตายาย เจ้าที่เจ้าทาง มีเกณฑ์ที่จะดลบันดาลให้ชาวราศีกันนั้น พบเจอกับโชคลาภในรูปแบบต่างๆ หากชาวราศีกันเป็นคนที่ชอบทำบุญทำทานด้วยแล้ว ดวงชะตาของท่านก็มีเกณฑ์ที่จะพบเจอโชคลาภนั้นไวกว่าปกติ ถือว่าดวงชะตาของชาวราศีกันในช่วงนี้ ไม่ว่าจะเป็นลางสังหรณ์ก็ดี ความฝันก็ดี มีเกณฑ์ค่อนข้างที่จะเกิดความแม่นยำสูง และสำหรับของใช้หรือแม้แต่ของรักของหวงของชาวราศีกัน ไม่ว่าจะเป็นยานพาหนะ หรือแม้แต่ของรักของสะสมต่างๆ มีเกณฑ์ที่จะนำพาให้ท่านนั้น พบเจอโชคลาภในรูปแบบที่แตกต่างกันไป ซึ่งถือว่าเกณฑ์ดวงชะตาของชาวราศีกันในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ ดวงชะตาท่านนั้นจะลายล้อมรอบไปด้วยเงิน ล้วงกระเป๋าซ้ายล้วงกระเป๋าขวาก็จะเจอเงินเจอทอง ดวงชะตาของท่านนั้นในเดือนสิงหาคมนี้ ถือว่าเป็นหนึ่งเดือนของท่านเลยก็ว่าได้ ไม่ว่าท่านจะทำอะไร ดูค่อนข้างที่จะเข้ารูปเข้ารอย ดูทุกอย่างค่อนข้างที่จะถนัดถนี ดวงชะตาของชาวราศีกันนับจากนี้ไป มีเกณฑ์ที่ท่านจะได้โชคส้มหล่น มีเกณฑ์ที่โชคลาภจะพุ่งเข้าหาท่านอย่างแน่นอน บิ๊กเซอร์ไพรส์เรื่องที่สามที่ชาวราศีกันมีเกณฑ์จะพบเจอก็คือ เรื่องอะไรก็ตามที่กังวลใจท่านอยู่ ปัญหาที่ยังคงค้างคาใจ ในเดือนสิงหาคมนี้ ทุกอย่างจะได้รับการแก้ไข สำหรับในข้อนี้ชาวราศีกันท่านอาจจะพบเจอกับปัญหาในรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะด้วยเรื่องงานก็ดี เรื่องเงินก็ดี หรือแม้แต่การใช้ชีวิตประจำวัน ก็มีเกณฑ์ที่ท่านนั้นจะได้เคลียร์ปัญหาที่คาอกคาใจท่าน เรื่องกังวลก็จะมาลายหายไป ชาวราศีกันมีเกณฑ์ที่ท่านนั้นจะพบเจอกับคนกลางที่จะนำพาให้ท่านนั้นได้เข้าไปพูดคุยเจรจากับคนที่ท่านมีปัญหาด้วย ไม่ว่าจะเป็นการเคลียร์ในรูปแบบต่างๆ ก็มีเกณฑ์ที่ทิศทางนั้นจะออกมาในทิศทางที่ดี หรือแม้แต่การเงินของชาวราศีกัน ไม่ว่าตัวท่านนั้นจะไปทำธุรกรรมเกี่ยวกับการเงิน หรือแม้แต่การที่ท่านเคยให้ใครหยิบยืมเงินไปก็ตาม ก็มีเกณฑ์ที่ท่านนั้นจะได้เคลียร์ปัญหาทั้งหมด การยื่นเอกสารต่างๆ ก็มีเกณฑ์ที่จะมีคนกลางเข้ามาช่วยเหลือเข้ามาช่วยติดต่อประสานงาน ทำให้เอกสารธุรกรรมของท่านนั้นสามารถผ่านฉลุยอย่างแน่นอน และสำหรับชาวราศีกันที่ท่านนั้นเคยมีปัญหากับบุคคลใด ก็มีเกณฑ์ที่จะมีคนกลางเข้ามาช่วยไกล่เกลี่ย เข้ามาช่วยกันหาทางออก ทำให้ท่านนั้นสามารถยกโทษให้อภัย ก็ถือว่าในช่วงเดือนสิงหาคมนั้นศัตรูจะกลับกลายเป็นมิตร หลายเรื่องหลายราวหลายสิ่งหลายอย่างก็จะไปในทิศทางที่ดีมากขึ้น ก็จะเป็นหนึ่งเดือนที่ทำให้ชาวราศีกันนั้นค่อนข้างที่จะสบายอกสบายใจ ค่อนข้างที่จะเบาใจเป็นอย่างมาก สำหรับการเสริมดวงชะตาของชาวราศีกันในเมื่อดวงชะตาของท่านอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ดวงชะตาของท่านนั้นหากมีการเสริมดวงชะตาด้วยแล้ว ดวงชะตาของท่านจะพุ่งแรงอย่างแน่นอน การเสริมดวงชะตาของชาวราศีกัน เรื่องที่หนึ่งก็คือ ชาวราศีกัน ตัวท่านนั้นภายในเดือนสิงหาคม ควรที่จะไปปิดทองไปกราบไหว้ พระปางประจำวันเกิดของท่าน ก็ถือว่าจะเป็นการสร้างความเป็นสิริมงคลให้กับตัวท่าน ก็ถือว่าอะไรอะไรก็จะดีอย่างต่อเนื่อง เคล็ดลับการเสริมดวงเรื่องที่สอง ชาวราศีกันท่านควรที่จะสวดมนต์ไหว้พระ และที่สำคัญท่านควรที่จะกรวดน้ำแผ่เมตตา ก็ถือว่าหากท่านทำสองสิ่งนี้ ดวงชะตาของท่านนั้นจะดีไปแบบยาวๆ หลายสิ่งหลายอย่างจะค่อนข้างเข้าทางของชาวราศีกันทั้งหมด สำหรับการทำนายการพยากรณ์ดวงชะตาทั้งหมดนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณ ขอบคุณที่รับฟังคลิปจนจบครับ หากฟังแล้วคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม ซึ่งทุกการติดตามนั้น เวลาที่เราลงคลิปใหม่ๆ ก็จะได้ท่านได้เข้ามารับชมรับฟังได้ในทันที และพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปครับ สวัสดีครับ